โอเคครับเพื่อนๆครับลองมาให้เรียบร้อยนะสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ Saucony Endorphin Elite สอง ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาไล่กันหน่อยนะว่าผมรู้สึกยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะของ Saucony นะครับเหนือขึ้นมาจาก Endorphin Pro สี่ อีกทีนะครับแล้วก็มันเคยออกมาแล้วรุ่นที่หนึ่งนะครับตอนนี้เป็นรุ่นที่สองแล้ว ตอนนี้ผมใส่เทียบกันอยู่เลยนะครับระหว่างรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองณขณะนี้นะผมยืนอยู่บนรองเท้าสองข้างที่ไม่เหมือนกันนะครับผมใส่ Elite รุ่นแรกเนี่ยอยู่ที่เท้าซ้ายนะครับและใส่ Elite รุ่นที่สองเนี่ยอยู่ที่เท้าขวา นะครับตอนที่สวมใส่เข้าไปเนี่ย feeling ในการสวมใส่ผมใส่ที่เบอร์ สิบ ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปด เซนเท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ผมใส่ที่ตรงไซส์คือบวกมาหนึ่งจุดห้า ผมขยับนิ้วเท้าได้อิสระเลยทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นใครเคยใส่รุ่นแรกมาผมว่ารุ่นสองเนี่ยใส่ได้เลือกไซส์เดิมได้เลยแบบสบายๆบริเวณกลางเท้าก็ยืนได้แบบเต็มๆโอเคทุกอย่างนะครับบริเวณส้นเท้าเนี่ยที่ตอนแรกผมก็สังเกตว่าไอ้รุ่นสองเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยมันจะแปลกๆหน่อยนึงนะครับเนี่ยตรงดีไซน์บริเวณส้นเท้าเอ่อ heel counter รอบข้อเท้าตรงนี้แหละครับ มัน ดูแล้วไม่คิดว่ามันจะกระชับเท้าได้ดีนะปรากฏว่ามันทำได้ดีกว่าที่คิดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสวมใส่ได้ง่ายด้วยเราสามารถเหยียบส้นลงไปแบบนี้เหมือนใส่ slip-on อ่ะแล้วก็ขยับนิดหน่อยมันก็เด้งขึ้นมากระชับเข้ารูปแบบนี้ อันนี้ผมประทับใจนะว่าเฮ้ยเขาดีไซน์ออกมาได้ดีว่ะเหมือนใส่ slip-on เลยเพื่อนๆเหยียบลงไปแบบนี้แล้วก็ดึงกลับเข้ามาให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วมันก็ยังกระชับเท้าได้ดีด้วยนะอันนี้สำคัญอันนี้ประทับใจเพราะฉะนั้นเรื่องการสวมใส่นะครับของทั้งสองคู่นี้มันเหมือนเดิมมาตรฐานเดียวกับแบบเดิมทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนใส่เบอร์ สิบ ยู เอส มา เก้า ยู เอส มาในรุ่นที่หนึ่งนะครับมาในรุ่นที่สองเนี่ยเลือกตรงไซส์ได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วมาต่อกันที่ตัวโฟมบ้างนะครับโฟมในรุ่นที่สองเนี่ยใช้ชื่อว่า Incredi Run นะครับ Incredi Run เนี่ยมันเป็นโฟมตัวใหม่เลยที่เขาเปลี่ยนชื่อมาใหม่ด้วยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยจะใช้ Power Run กันนะมีไล่ตั้งแต่ Power Run พี บี Power Run เอ่อ Plus นะครับแล้วก็มี Power Run เอช จี นะในรุ่นรุ่นแรกเนี่ย Endorphin Elite หนึ่งเนี่ยครับใช้ Power Run เอช จี นะครับแต่ในพวกตระกูล Pro หรือว่า Speed เนี่ยใช้ Power Run พี บี Power Run เอช จี ในรุ่นแรกกับ Incredi Run ในรุ่นที่สองเนี่ยต่างกันเลย วัสดุที่ขึ้นรูปมา Power Run เอช จี เนี่ยใช้ พี แบ็ก นะครับส่วนของ Incredi Run เนี่ยเขาใช้ ที พี อี อี เพราะนั้นวัสดุขึ้นรูปต่างกันนะพอขึ้นออกมาแล้วเนี่ย feeling โฟมก็เลยต่างกันด้วยแทบจะ เปลี่ยน character ไปเลยนะครับใครเคยลองรุ่นแรกมาแล้วเนี่ยจดจำ character ได้แบบนี้ชอบแบบนี้นะ ผมบอกได้เลยนะว่าพอมารุ่นที่สองนะเขาพลิกหน้ามือเป็นหลังมือมันเปลี่ยน character ไปเลยนะครับจากสายที่แบบ มีความนุ่มนิดนึงนะฮะมีความ firm แล้วก็ตอบสนองดีนะครับ มาในรุ่นที่สองเนี่ยพี่เขาจะเปลี่ยนเป็นนุ่ม แล้วก็ยุบตัว feeling แบบยุบตัวลงไปนะแล้วก็เด้งตอบสนองกลับมา character เปลี่ยนนะครับวิธีการใช้งานก็คงจะเปลี่ยนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่เคยใช้ในรุ่นแรกมานะครับแล้วชอบ feel แบบนี้รุ่นแรกนะผมบอกเลยนะว่าต้องปรับตัวเยอะมากถ้าจะไปต่อในรุ่นที่สองนะครับหรือดีไม่ดีเพื่อนๆอาจจะข้ามรุ่นที่สองไปเลยก็ได้ นะเพราะว่าส่วนตัวนะผมคิดว่าใครที่ชอบ character แบบรุ่นแรกมาแล้วเนี่ยจะไปรุ่นสองเนี่ยปรับตัวเยอะเลยนะแต่แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากให้ลองก่อนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า feeling foam ของคู่นี้พอมันเปลี่ยน character ใหม่ปุ๊บเพื่อนๆจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจาก Saucony นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยโฟมเนี่ย นุ่มนุ่มมาก แล้วก็เวลา คือแค่ยืนเฉยๆอ่ะ กดเท้าลงไปนี่ก็ยุบลงไปแล้วอะครับถ้าเทียบกับรุ่นแรกนี่ต่างกันเลยนะรุ่นแรกนี่กดลงไปยังกดยากหน่อยแต่รุ่นสองนี่กดลงไปเนี่ยยุบตัวลงไปเลยนะครับแต่การตอบสนองเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับยุบตัวลงไปแล้วเด้งตอบสนองคืนแรงตอบกลับมาเนี่ยชัดมากๆมันทำให้รองเท้าคู่นี้นะผมใส่แล้วรู้สึกว่า มันจังหวะที่เรา เหยียบกระทืบเท้าลงไปปุ๊บแล้วมันก็เด้งตอบสนองกลับมาเนี่ยมันมีแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็เราใช้แรงน้อยลงรองเท้าเนี่ยมันพาเราวิ่งได้เร็วขึ้น feeling มันเป็นแบบนี้ตอนที่เปรียบเทียบกันดูระหว่างสองคู่นะครับกับรุ่นแรกกับรุ่นสองเนี่ยรุ่นสองเนี่ยก็คือมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับชัดขึ้นแล้วก็นุ่มสบายขึ้นแต่พอมันนุ่มแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องถามถึงก็คือเรื่องแล้วรองเท้าเนี่ยมันมั่นคงไหมมันใส่ยากหรือเปล่ามันใส่แล้วดิ้นไหมวิ่งช้าจะใส่ได้ไหมนะครับ ผมเนี่ยได้มีโอกาสลองแล้ววิ่งทั้ง pace ช้าแล้วก็ pace เร็ว ต้องบอกเลยว่า ถ้าวิ่งช้าๆนะ เพื่อนๆต้องพยายามล็อกข้อเท้าให้ดีๆนิดนึง ต้องพยายามล็อกข้อเท้านิดนึงเออโฟกัสเท้าให้แม่นๆลงไปแล้วก็เด้งตอบสนองกลับคืออย่าแช่เท้านานถ้าแช่เท้านานปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่ มันจะโฟมมันจะดิ้นไปดิ้นมาแล้วมันจะทำให้เรานั้น control รองเท้าลำบากต้องพยายามซอยเท้าให้ไวขึ้นให้เร็วขึ้นนะครับแตะพื้นแล้วเด้งแตะขึ้นแล้วเด้งแตะพื้นแล้วเด้งแบบนี้อ่ามันจะช่วยขึ้นได้เยอะนะครับเพราะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเอาไปวิ่งช้านะครับ ก็ต้องซอยเท้าให้เร็วขึ้นหน่อย <laughs> นะ ถ้าไปวิ่งช้าแล้วแช่เท้าด้วยเนี่ยผมว่าจะลำบากแต่ถ้าเกิดไปวิ่งที่ความเร็วนะครับ pace เร็วขึ้นมาหน่อยนะฮะสัก pace ห้า pace สี่เนี่ยผมว่าก็ยังดีอยู่นะครับยังโอเคอยู่แต่เอาอีกนิดนึงนะต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหนแต่ยังแช่เท้าอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่รองเท้ามันจะดิ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องพยายาม ตบเท้าให้ไวแล้วตบแล้วก็เด้งแล้วก็ส่งเท้ากลับให้เร็วขึ้น คือตบเท้าปุ๊บแล้วเด้งกลับเลยตบเท้าปุ๊บแล้วเด้งกลับเลยทำให้เป็นแบบนี้นะครับวิ่งเร็ววิ่งช้าก็คือต้องพยายามทำแบบนี้มันจะช่วยลดอาการความไม่มั่นคงของรองเท้าลงได้อ่า ว่ากันประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ aggressive speed roll นี่นี่ยังเป็นไฮไลท์ของคู่นี้นะ คือใส่คู่นี้เนี่ยนอกจากดุ้มแล้วก็ตอบสนองดีแล้วเนี่ยมันยังกลิ้งแล้วก็ไหลไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวนะผมว่าชอบ Elite รุ่นแรกมากกว่า ในการไหลพวกนี้เพราะเวลาที่พื้นมัน firm อ่ะมันจะรู้สึกว่ากลิ้งได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเทียบกันนะกับรุ่นที่สองเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยโฟมอ่ะมัน firm กว่าพอเวลามันกลิ้งเท้ามันเลยรู้สึกว่ากลิ้งได้ง่ายขึ้นมากกว่ารุ่นสองนะครับแต่รุ่นสองเนี่ยกดแล้วเด้งพุ่งไปข้างหน้ากดแล้วเด้งพุ่งไปข้างหน้ามากกว่ารุ่นแรกนะครับถ้าคู่นี้เนี่ยผมจะแนะนำว่า Elite สองเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ คือผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าแบบทำความเร็วเลยนะ ซึ่งมาครั้งนี้เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์แล้วนะครับ support ดีในระยะไกล สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ วิ่งแล้วก็ทำความเร็วได้นะครับ วิ่ง pace ห้า pace สี่ ได้ ผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์ได้เลยแบบสบายๆ ส่วนใครที่ไม่ได้วิ่งเร็วมากนักนะครับ ก็อาจจะลองดูคู่อื่นนะอาจจะเช่นพวก Pro สี่ Endorphin Pro สี่ แบบนี้เป็นต้น ผมว่าคู่นั้นน่ะทำได้หลากหลายกว่า ซ้อมได้หลากหลายกว่า สามารถใส่แข่งได้ด้วย แล้วก็ยังมีความมั่นคงเพียงพอสำหรับคนที่อาจจะยังไม่แข็งแรงมากนักเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสรองเท้าคาร์บอนอย่าง Endorphin Pro สี่ นะครับ คู่นั้นก็จะตอบโจทย์มากกว่าคู่นี้ คู่นี้คือให้ขาแรงเถอะ ใครที่ต้องการทำความเร็วสร้างสถิติตัวเองนะครับ ฝึกซ้อมร่างกายมาแข็งแรงดีแล้วนะครับ คู่นี้จะตอบโจทย์นะครับ ส่วนระยะทำการเนี่ยก็ได้ ห้า โล สิบ โล ยี่สิบเอ็ด จนถึงฟูลมาราธอนแบบสบายๆนะครับ เพราะว่าตัวโฟมก็หนา support ได้ดีนะครับ วิ่งยาวๆได้แบบสบายๆเลย งั้นเดี๋ยวมาสรุปข้อมูลกันอีกสักนิดสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ Saucony Endorphin Elite สอง นะครับเพื่อนๆครับ โฟมใช้เป็น IncrediRun นะฮะ IncrediRun เป็นโฟมชุดใหม่ของ Saucony ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ส้นเท้าคู่นี้เนี่ยจะสูงอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ หน้าเท้าสูงที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ drop อยู่ที่ แปด นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สองร้อยเจ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ซึ่งเท่ากับรุ่นแรก รุ่นแรกก็คือ สองร้อยเจ็ด กรัมเหมือนกัน รุ่นนี้ก็ สองร้อยเจ็ด กรัมนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วกับรุ่น Endorphin Pro สี่ นะ Endorphin Pro สี่ เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ซึ่งก็จะต่างกันประมาณ ยี่สิบ กรัม เบาลง ยี่สิบ กรัม ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งจะต่างกับ Pro สี่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทที่คุณจ่ายเพิ่มขึ้นมาคุณได้อะไรบ้าง หนึ่ง ได้โฟมใหม่ ได้ IncrediRun ชุดใหม่ ดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักที่ลดทอนลงไปอีก ยี่สิบ กรัมนะ แล้วก็บริเวณ upper ที่เป็นแบบใหม่แบบบางด้วยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีงบนะครับ ที่สามารถจ่ายเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ คือเล็ง Pro สี่ไปแล้ว แต่อยากได้ตัวที่ท็อปกว่านั้นนะครับ แล้วก็ได้สเปคอะไรที่ดีขึ้นทั้งโฟมดีขึ้นทั้งหน้าผ้าที่บางขึ้นนะ น้ำหนักที่เบาลงนะครับ ก็ เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ขยับขึ้นมาเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบรองเท้าที่นุ่มๆแบบนี้นะ ไม่ชอบ feel นุ่มๆมากๆแบบนี้ไม่ชอบนะครับ ก็ลองดูตัว Elite หนึ่ง Elite หนึ่ง ยังมีขายอยู่นะครับ แล้วก็ราคาก็ลดลงมาผมว่าพอสมควรทีเดียว ยังพอเล่นได้อยู่ในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าผ่านไปสักประมาณ หก เดือนเนี่ยผมว่าก็มันต้อง discontinue ละคู่นั้นนะครับ มารุ่น สอง เลยดีกว่านะครับ ก็ทั้งหมดก็คือความคิดเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้ครับ Saucony Endorphin Elite สอง ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาทีนะ อยากรู้ว่ารู้สึกอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้ตัวท็อปที่สุดของ Saucony เวลานี้ Endorphin Elite สอง นะครับ และก็ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ